ช่วงนี้มาดูความเคลื่อนไหวการเมืองครับน้องแอนคุณผู้ชมครับเพราะเมื่อวานนี้เนี่ยนะฮะไฮไลท์เนี่ยหลักๆไปอยู่ที่วัดเทพศิรินทราวาส
ค่ะ ค่ะ
มีพิธีพระราชทานเพลิงศพคุณแม่ชดช้อยทวีสินมารดาของนายกรัฐมนตรีแต่ที่สื่อจับตาดูอยู่เนี่ยก็คือ
อืม
บรรดาแวดวงการเมืองที่เข้ามาพบปะกันเนี่ยนะฮะโดยเฉพาะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาองคมนตรี
ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ
และคุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเจอกันฮะ
ค่ะ ใช่ อันนี้คือสื่อจับตาเลยนะคะ ดิฉันเองเนี่ยตัวแอนเองก็คิดเลยว่างานนี้เนี่ยไปก็มีทั้งพลเอกประยุทธ์ไปด้วยนะคะ
ครับ ครับ
นายทักษิณชินวัตรก็ไปด้วย มีคุณเศรษฐาทวีสินนะคะ แล้วก็ยังมีคนหลายๆคนที่อยู่ในแวดวงการเมืองเนี่ยอยากจะเห็นภาพเหลือเกินว่าทางฝั่งของคุณทักษิณกับพลเอกประยุทธ์จะได้พบหน้ากันไหม หรือจะมีการพูดคุยอะไรกันหรือเปล่า และภาพนั้นก็เกิดขึ้นจริงๆค่ะคุณผู้ชมคะ ซึ่งภายในงานนี้นะคะก็มีทั้งบุคคลที่สำคัญทางการเมืองนอกเหนือจากพลเอกประยุทธ์แล้ว ก็ยังมีภริยาด้วยนะคะ มีคุณทักษิณ มีคุณหญิงพจมานดามาพงศ์มีนางสาวแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทย อย่างที่บอกค่ะว่าช็อตนี้แหละค่ะ เป็นช็อตที่สื่อมวลชนจับตาอยู่เลยนะคะ ว่าความเคลื่อนไหวไม่ว่าพลเอกประยุทธ์จะขยับไปตรงไหน คุณทักษิณขยับตรงไหนจนกระทั่งไปเจอภาพนี้ค่ะ เป็นภาพที่ทั้งคู่นะคะ มีการทักทายกันยิ้มแย้มชื่นมื่น สวัสดีกันแบบสั้นๆ แล้วก็ ห่างจากกันไป ผลักจากกันไป
คุยกันเล็กน้อยแต่สื่อมวลชนเราไม่ทราบแหละครับว่าทั้งคู่คุยอะไรกันแต่นี่ภาพนี่คือคนไทยจริงๆวิถีชีวิตของวัฒนธรรมไทยจริงๆนะฮะเจอกันแม้ว่าเคยเป็นคู่ขัดแย้งกันเนี่ยไป่ลามาไหว้ฮะ
เล็กน้อยค่ะ ใช่ค่ะ ใช ค่ะใช่ค่ะเป็นสิ่งที่เราก็ได้เห็นภาพที่เราก็อยากรู้นะคะว่าทั้งคู่เจอกันจะทำยังไงจะทักทายกันหรือเปล่าหรือจะคุยอะไรกันแต่ว่าจริงๆแล้วทางเจ้าภาพเนี่ยเขาของดให้สื่อไม่เอาไปเชื่อมโยงเกี่ยวกับประเด็นทางการเมืองนะคะแต่ว่าอดไม่ได้จริงๆเพราะว่าเป็นภาพแบบนี้เราจะไม่นำเสนอก็คงจะไม่ได้นะคะเอาเป็นว่าเราก็คงพูดถึงประเด็นการพบปะเจอกันแบบสั้นๆเท่านี้ละกัน
ครับ ครับ